มากันที่กรณีเรื่องของการติดเชื้ออีโบลานะคะ ซึ่งก็เมื่อวานนี้ค่ะมีชายชาวเมียนมานะคะเดินทางจากประเทศไลบีเรีย ซึ่งก็เป็นพื้นที่แพร่ระบาดของเชื้ออีโบลามาเปลี่ยนเครื่องบินนะคะที่บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของไทย เพื่อที่จะต่อไปยังประเทศเมียนมาเมื่อ 1-2 วันก่อน ก็ทำให้เกิดความกังวลนะคะว่าชายคนดังกล่าวจะนำเชื้ออีโบลามาแพร่ระบาดในประเทศไทยและเอเชียเราจะไปสอบถามความชัดเจนเรื่องนี้นะคะจากนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ค่ะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณมัทรีครับผม
ค่ะณขณะนี้นะคะในเรื่องของความชัดเจนเรื่องของเส้นทางของชายชาวพม่าที่เดินทางผ่านมาแวะเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศไทยมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนแล้วคะขณะนี้
ประการแรกนะครับ เคสนี้ยังไม่ได้วิจัยว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลานะครับ เท่าที่สอบทานข้อมูลกับทางประเทศพม่านะครับ เขารายงานว่าเบื้องต้นเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นมาลาเรียนะครับผม
ค่ะ และขณะนี้ในเรื่องของความชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะเชื้อบอกว่าเห็นมีการนำเชื้อไปตรวจที่ประเทศอินเดียค่ะ
ครับ จากนั้นเขาก็จะเอาเลือดของผู้ป่วยเนี่ยไปตรวจสอบยืนยันว่ามีการติดเชื้อไวรัสอีโบลาหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้คงต้องใช้เวลากับทางประเทศพม่าเขาสักเล็กน้อยนะครับผม
ค่ะในขณะนี้เบื้องต้นมีการพูดคุยไหมคะว่าจะใช้เวลาระยะเท่าไหร่คะในการที่จะทราบหรือไม่ทราบหรือว่าณขณะนี้คือยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
ขณะนี้เนี่ยเขาวินิจฉัยเบื้องต้น ผมใช้คำว่าเบื้องต้นแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นมาลาเรียนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนื่องจากเพื่อความปลอดภัยในการควบคุมโรคเขาก็จะตรวจยืนยันว่ามีเชื้อไวรัสอีโบลาด้วยหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลานะครับ และคงต้องสอบทานกับทางพม่าเป็นระยะระยะครับผม
ค่ะแล้วถ้าหากขั้นเลวร้ายนะคะอาจจะติดเชื้อไวรัสอีโบลาทางประเทศไทยมีการมาตรการหลังจากนี้อย่างไรคะ
มาตรการก็คงเป็นไปที่เราดำเนินการไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการคัดกรอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการติดตามผู้สัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการป้องกัน แล้วก็การเราเฝ้าระวังการติดเชื้อในโรงพยาบาลก็คงดำเนินการมาตรการตามที่เราวางไว้ครับผม
ค่ะในส่วนของการประชุมของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้ท่านปลัดมีการสั่งมาตรการอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่ณขณะนี้เรามีการเตรียมการไว้อยู่แล้วไหมคะ
ครับท่านปลัดก็ได้มีการสั่งการในหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือว่าให้จำลองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยจะมีระบบแล้วก็มาตรการในการเตรียมการยังไงทั้งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็จะมีกระทรวงสาธารณสุข มีกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการอะไรทำนองนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องให้ทบทวนมาตรการต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการที่2ก็จะเป็นในเรื่องของมาตรการในการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อให้สามารถยืนยันการวินิจฉัยได้แม่นยำและรวดเร็ว นะครับมาตรการที่3ก็คือเรื่องของการสื่อสารความเสี่ยงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงต่างๆเนี่ยจะเป็นที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ให้ทบทวนมาตรการต่างๆทุกอย่างที่เกี่ยวข้องครับผม
ค่ะท้ายสุดค่ะท่านอยากให้ท่านให้ความมั่นใจค่ะหลังจากที่เกิดกระแสแบบนี้เมื่อวานทำให้หลายคนนั้นตื่นตระหนกว่าสรุปแล้วตอนนี้เชื้ออีโบลานั้นจะเข้ามาประเทศไทยหรือไม่อย่างไรอยากให้ท่านเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนคนไทยด้วยค่ะ
ครับผมประการแรกก่อนนะครับเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไม่ติดต่อทางหายใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ติดกันง่ายนะครับไม่ใช่แค่ว่าเขาลงมาเดินที่สนามบินแล้วจะติดใครนะครับการติดต่อเนี่ยติดต่อด้วยทางเลือดและก็สิ่งคัดหลั่งต่างๆอันที่หนึ่งไม่ติดกันง่ายนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสที่ผู้เดินทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยมาประเทศไทยแต่ก็จะมีมาตรการในการควบคุมไม่ให้โรคมันแพร่กระจายไปได้ก็ขอความยืนยันและก็เชื่อมั่นนะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีโอกาสมาประเทศไทยแต่เราก็จะสามารถควบคุมได้เพียงแต่ว่าโรคนี้ไม่ติดกันง่ายเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องแตกตื่นหรือกลัวกันไปนะครับเดี๋ยวจะมีกระแสตื่นกลัวชาวพม่าอีกก็จะเป็นปัญหานะครับเพราะพม่าก็อยู่บ้านเรามานานแล้วแล้วก็จำนวนไม่น้อยทีเดียวครับผม
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ตรวจสอบกับนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์เพียงแค่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะนี่ก็เป็นคำยืนยันและก็สร้างความมั่นใจกับคนไทยหลังจากที่เมื่อวานนี้ตื่นตระหนกนะคะมีกระแสข่าวออกมาว่าเชื้ออีโบลาจะมาระบาดในประเทศไทยแล้ว
ใช่ฮะ ครับ ใช่แล้วครับอย่างสำนักข่าวที่เมียนมาเองนะครับก็มีการรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ข้อมูลก็ตรงกับที่ทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรคได้ระบุไว้ด้วยนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็มีการบอกด้วยเหมือนกันว่ามีผู้โดยสารที่มาพร้อมกับชายชาวพม่าคนนี้อีกประมาณ4คนนะครับซึ่งขณะนี้แม้ว่าจะยังไม่มีอาการบ่งชี้ชัดเจนแต่ว่ามีการกักตัวไว้เพื่อที่จะดูความคืบหน้าต่อไปนะครับว่าจะมีอาการบ่งชี้อื่นอีกหรือไม่นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ ยังมีรายงานด้วยว่าชายชาวไนจีเรีย2คนนะครับที่เดินทาง มายังนครโฮจิมินห์ก็มีความเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะครับขณะนี้มีการกักตัวไว้เพื่อที่จะดูอาการนะครับหลังจากที่พบว่าชายชาวไนจีเรียทั้งสองคนนั้นมีไข้สูงนะครับซึ่งทั้งคู่ก็เดินทางมาที่เวียดนามเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันจะทราบผลสำหรับความสงสัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ มาติด